จะฝึกภาษาอะไรไงติดตามนะ ปีนี้สนุกแน่นอนนะคะ ปีนี้สนุกแน่นอนมีเป็นพันๆคลิปด้วย Happy birthday in advance นี่ไม่ต้อง in advance แล้วครับ right now แล้วนะคะ <laughs> เก่งอ่ะ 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 เยี่ยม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 นะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ เอาละค่ะ ขออนุญาตสรุปไลฟ์หนึ่งรอบนะคะ นะคะ ใครสนใจคอร์สเรียนเจอกันในคอร์สนะ ใครไม่สะดวกเรียนฟรีได้ทุกวันแน่นอน ขออนุญาตสรุปไลฟ์หนึ่งรอบนะคะ วันนี้มี สี่ ประโยคง่ายๆ แค่จะบอกว่าฉันเข้าใจภาษาอังกฤษพูดยังไงบ้าง ประโยคที่หนึ่งนะคะ I understand English ฉันเข้าใจภาษาอังกฤษ I I understand English นะคะ ฉันเข้าใจภาษาอังกฤษ ข้อที่สอง you นะคะ ข้อที่สอง you นะคะ you understand English you เนี่ย แปลว่า you แปลว่าอะไร you มีสองความหมาย ความหมายแรก you you แปลว่าคุณ หรือแก หรือแก ถ้าเราสนิทกันนะ เอกพจน์นะ คุณหรือแก หรือในความหมายที่สอง ถ้าเป็นพหูพจน์จะแปลว่าพวกคุณ พวกคุณนะ พวกคุณนั่นเองนะคะ พวกคุณพวกเธอนั่นเองนะคะ You understand English คุณเข้าใจภาษาอังกฤษขอแปลแบบนี้ก่อน แล้วถ้าคนสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วที่บอกว่ามีหลายความหมายจะไปดูได้ยังไง ต้องไปดูว่าบริบทนั้นณสถานการณ์นั้นคุณพูดยังไงใช้อะไรนะคะ ข้อที่สาม he he ที่แปลว่าเขาผู้ชาย he understands เราจะมีเสียง s นิดนึง he understands English เขาผู้ชายเข้าใจภาษาอังกฤษ เวลาเราพูดถึง he นะคะ เราเข้าหมายถึงคน เอ่อ เข้าหมายถึงบุคคลที่สามคือไม่ได้อยู่ตรงนั้น ให้จำเอาไว้ว่า ถ้าคุณเห็น he she it เขาผู้ชายหล่อนผู้หญิงแล้วก็มัน เป็นอะไรก็ตามแต่ที่เราพูดถึง ให้จำว่าเป็นอะไรก็ตามแต่ที่เรานินทา เราพูดถึงเขา สมมติเราคนเราเรากำลังคุยอยู่เนี่ย เราจะบอกว่าคนนั้นเข้าใจภาษาอังกฤษ เรานินทาเขา เรานินทาเขา เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้กับเรา เพราะเราเป็นคนจริงอยู่แล้วล่ะ เวลาเรานินทาเราไม่ให้เขาได้ยินอยู่หรอก เราเป็นคนจริง <laughs> ใช่ไหม He understands English เขาผู้ชายคนนั้นเข้าใจภาษาอังกฤษ เช่นเดียวกันนะคะ ข้อที่สี่ she ค่ะ she understands English หล่อนผู้หญิงเข้าใจภาษาอังกฤษ สี่ ประโยคง่ายๆนะคะ หนึ่งกับสองต่างกับสามกับสี่ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของไวยากรณ์นะคะ เป็น present simple tense นะคะ s บวก v หนึ่ง he กับ she ตรงนี้เลยเติม s นะคะ understand นะคะ I U V D ไม่เติมนะ เอาละค่ะ ประมาณนี้นะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ Good night ทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ